ครับสวัสดีครับเพื่อนๆบี Risara Channel พาเพื่อนๆมาตลาดตะพงนะ โอ้ของกินเยอะอยู่นะ ไม่เคยมานะเพื่อนๆนะตลาดนี้ นึกว่าเป็นตลาดสดนะ แต่ไม่ใช่นะเพื่อนๆนะเป็นตลาดขายของกินล้วนๆเลยนะ ขายพวกกับข้าวนะ ไม่เคยมา อันนี้ขนมหวาน ข้าวก็มี นะ แต่เพลงมีงานว่าวนะ มาแล้วไปไหม อ๋อตลาดก็คล้ายๆจะเป็นเหมือนตลาดสดนะเพื่อนนะแต่ก็แบ่งโซนนะก็มีพวก ข้าวปลาขายด้วยนะ อันนี้ก็เป็นของสดนะพวก ผักผลไม้นะ แต่ก็ไม่น้อยนะเพื่อนนะร้านเขาก็ไม่น้อยนะครับ ผักสดๆนะ เยอะเลย พวกมะเขือเปราะ มะเขือได้ไหมแม่ มะเขือเนี่ย
รวมได้เลยจ้า
เขาไม่นอนแล้วนะ
เหมือนเดิม ค่ะเอาไหนเอาอย่างนี้ด้วยไหม
ร้านนี้มะเขือถูกใจเลย
พริกแม่มา
ใช่แม่พริกแม่มาพอดีเลยนะเพื่อน จัดไปดูถั่วพู10 บาทเจ๊หมูโชว์หน่อยดิ เยอะๆเลยอ่อนๆเลยนะ อันนี้อะไรอะครับพี่
ขมิ้นขาวจ้า
เอาไหมแม่เอาไปดิ
แม่ไม่กิน เอา
เอาถุงเท่าไหร่ครับ
50ครึ่งโล
เอาไปดิแม่
ร้อยก็มีเนี่ยถุงละ10 บาท กินเยอะป่ะ พอมั้ง อันนั้นครึ่งโล หรือจะเอาไอ้นี่แค่นี้ก็พอ
นั้นขีดละ10 บาท
อันนั้นก็ได้
พอไหม
นะ
35จ้า
น่ากินเลยนะเพื่อน มะเขืออ่อนอยู่นะสดด้วย ตลาดตะพงนะเพื่อนนี้ตะพง ขนมกล้วย ไปเอาสิป่ะ ก็เป็นตลาดขายของ เย็นนะน่าจะเป็นตลาดสดแล้วเนาะแต่เขา แบ่งมาขายเป็นพวก แกงต่างๆนะเพื่อนนะ ก็น่าจะประมาณนั้น ตลาดตะพง นี่ก็ขนมหวาน ไม่เอาอะไรบ้าง ซื้อกินก็ไปซื้อ
5 บาท
สับปะรด25 บาทนะเพื่อนนะ
ตรงไหนหยิบเลยคะ
สละแกะแล้วก็มีนะ50 บาท ตลาดก็อันนี้ที่บางบีเขามาเดินเป็นตลาดด้านในนะแล้วก็จะมีตลาดด้านนอกด้วยนะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดด้านนอกนะเพื่อนนะแต่อันนี้ติดริมถนนเลยนะ ร้านผลไม้นะฝั่งนี้ อาหารตามสั่งนะ นี่ก็โรตี น้ำปั่น ก็ไส้กรอก น้ำเต้าหู้ ของกินก็ไม่น้อยนะเพื่อนๆนะ ของกินไม่น้อยเลย ให้ขนมปัง นะแล้วก็ ไข่นกกระทาทอดนะ อะไรไข่นก นะ นี่ก็ น่ากินเลย นะขนมครก ไก่ทอดผัดไทยนะ กระเพาะปลาก็มี อันนี้ลูกชิ้นเนื้อย่างโคขุนนะ10 บาท ร้านยำ ไก่ทอดไก่ย่าง นี่ก็ร้านยำนะเพื่อนนะ ของกิน ไม่น้อยนะบางทีบอกเลยว่าไม่น้อยนะ น้ำปั่นน้ำผลไม้น้ำส้มคั้นนะ นี่ก็เป็น สเต็กบ้านแม่ โอ้ลูกค้าเขาแน่นๆเลยนะเพื่อน อ่ะแล้วมาดูฝั่งนี้กันมั้ง บัวลอย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น โอเคตะพง ร้านน้ำ ก็โอเคนะแต่จริงๆอ่ะบางบีมาตั้งใจนะที่จะมาซื้อ อะไรนะ บีตั้งใจจะมาซื้อห่อหมก ที่นี่อร่อยมากนะแต่วันนี้เขาไม่ได้ขายเสียดายมากเลย มาตั้งไกลนะ จากที่บ้านบางบีมานี่ก็อยู่ประมาณ10 กว่าโล20 โลได้นะ ไปกลับก็40 โล นะเสียดายไม่มี ไปไม่เป็นไร ก็ออกกลับ นะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ตลาดตะพงนะ ก็บางทีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วย สวัสดีครับ นี่แหละตลาดตะพงนะ สวัสดีครับ